อ่านะครับนี่ก็มากินข้าวที่บ้าน
สวัสดีค่ะนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี
ย่าอาซีด้วยนะครับซี
วันนี้เซอร์ไพรส์นะคะ
ครับผม
ลุงหว่างบุกทั้งบ้าน
เพื่อนบ้านเรา
<laughs> ครับบุกถึงบ้านเลย
พอดีอ่ะบ้านเราใกล้กัน
ครับ
ใช่
อืมตอนนี้เรา
ผม
เออ
ก็
อืม
กินข้าวที่นี่เนาะเราก็ชวนกันมากินเนาะเรามีอะไรก็มากินด้วยกันแล้วพอดีออมขี้เหล็กแหละแกงขี้
ใช่ค่ะ ใช่มีอะไร
ครับ
เหล็กนั่นแหละ
ครับ
อ่ะลุงหว่างมานั่งเลยค่ะ
โอ้แกงขี้เหล็กนี่แซ่บเด้อ
เชิญค่ะเชิญ
แซ่บนั่นแหละมามา
อ่า
แจ่ว
เลย
ครับ
ด้วยอืม
ครับ
มันสุดยอดอาหารบ้านเฮา
อ้าว ก็ชวนน้องตองมาเอาน้องตองบอกว่าไปกินที่บ้าน
ฮะ
นั่นกับเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรเรา
อ๋อ
ๆอืม
มันกินกับเพื่อนๆ
ก็ไปกินกับพลอยอืม
ครับ
อืม
ไปเลยเราก็กินที่นี่แหละ
ใช่มาเลยค่ะพี่
ก็
อ่ะ
บ้านหลังเล็กนะคะก็ประมาณนี้นะทุกคน
บ้านหลังเล็กก็กินอะไรเล็ก
อืม
อืม นั่งเลยลุงวาง
ๆเชิญ
อ่ะมา
มา
ไม่ได้กินมานี่แหละ
มาครับเอฟ ซี กินข้าว
เชิญเลยค่ะ
นะคะกินด้วยกันนั่งเลยลุงวาง
มา
โอ้โหของกิน
อืมก็มี
หอมขี้เหล็กด้วย
ปลา
อืม
ครับ เอฟ ซี
ออมเด็กบ้านเรา
ครับ
กินเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เอาสบายเลยนะลุงวาง
ครับผม แซ่บ
ก็หวานกินกินเนาะโอเคได้
ๆอ่ะเอาละ ครับ
เอาเลยเลยค่ะ โอ้เจียวเขาก็แซ่บแซ่บ อืม
เดี๋ยวเขาตำมาบ่
อืม
อันมากับปลาเนี่ย
ระวัง
อืม
อืมเจียวมากกับป่าแล้ว
มัน มันอันเนี้ยจากคุณคุณแม่
กระปู กระปูแซ่บนะ
เพชรสมร
อืม
อ๋อ
คือมันเหลือเยอะก็เลย
อืม
มากิน
บุกหัวปลาก่อนฮะ
เอาเชิญเลยค่ะ
อืมป้าดาไม่มากินกับเราเนาะ
อืม
เนาะลืมเรียกป่ะ
เรียกแกไหม
แล้วมันหูจักบ่
แต่ไม่รู้แกขึ้นมาหรือยัง
ก็ลงไปนู่นอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวน้องๆก็ชวนกันมากิน
ก็จะน้อยอยู่นะ
อืม
หนังเข้มยังดีด้า
อืม
อืมกินหนังเข้มมาหมดหรือว่างยังมันเฉย
มันไอ้นี่ไปแล้วทั้งวันอะนะพี่
อืมมันเหรอ
หอม หอมขี้เหล็กนะเป็นยาเลย
อืม เออ
อืม หรือไม่นะก็ได้
เรา เราไอ้นี่ได้ทั้งวันเลย
ถ้าลุงหว่างไม่รังเกียจเนี่ย
อืม
เอาไปแช่ตู้ก็ได้อยู่
อืม
อืมไม่ได้เอาเนี่ยแหละมันหลายวันแล้ว
มันกินให้หมดซะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
กินต้นหนังให้มันหมดน่ะ
อืม
แต่เมื่อวานเลยบ่
เออข้าวแกงเมื่อวานแต่
ฮะ แกงตอนแรง
อืม
แกงตอนแรกเมื่อวาน
แกงตอนเย็นน่ะแต่มันกินได้
วันนี้ก็กินทั้งวันแล้ว
อืมเช้าเราก็
อืม
เออ
อุ่น มันกินได้
มันนานบูดนะ
แม่น
อืมมันนานบูดอยู่
แต่ก็กินได้ไม่ไม่มีอะไร
อืมแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อืม
อืม
ต้นหนังกินเข้าไปเนาะ พรุ่งนี้เราก็กินแบบใหม่
ใช่ก็ทำ
อืม
ทำแบบเออ
สดเลย
อืม
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่า จะมีอะไรกินกันนะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรกินกันเราอ่ะอืม
บ้านเรากินแบบง่ายๆก็พอแล้ว
ใช่ง่ายๆสบายๆอยู่บ้านนานี่แหละบรรยากาศบ้านนาเรา
อืม กินเพื่อก็ได้ บ้านเฮา อืม
จะเป็นก็อิ่มแล้วนะ
<laughs>
พี่เป็นอิ่มแล้วพี่กินเลย
มันก็เพิ่มเรื่องเขาอะกินข้าวเย็นนี่แหละ
อืม
เออ
มันไว้ให้เราลุงว่าง
เอา เอา
เพิ่นนั่งเขากินนั่นนี่เอามีกินไม่พอให้เราลุงว่าง
อืม ปูเขามาเมื่อ เออ เขาย่างมาใหม่ๆอ่ะมันก็อร่อยอะไร
อืม
ร้อนเลยเนาะ
แต่แต่กว่าเราจะ
อืม
มาเนาะได้กินอย่างเงี้ย
อืมอร่อยอยู่นี่ก็ แซ่บอยู่
อร่อยอะไรโอ้
แซ่บ
แค่แค่มัน
สุดยอดเลย
คือเก่า
ไม่ร้อนเฉย
อืม
ใช่
ยำไปแล้วมันร้อนข้าง
ๆร้อนมันอร่อยอยู่
แซ่บคือเก่า
อยากขำ
อืม
ขำอะไรขำที่ขับมอไซค์แล้วก็
ไปหาหน้าบ่
ไปหาหน้าเขา ไปถามพระผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เด็ดแต่ชุมพร
ดู
โอ
นะ
บ่อยอ่ะถามพยาบาล
้ อืมอืมอืม
มันไปห้อนเฮิรนพยาบาลพอดีเด้
ว่า
อืม
เลยอ้าวว่ะ
ธรรมดาแล้วยังยังไม่เคยไปว่ะ
แวะถาม อืมนะ
อืม ไม่มีหูจักแด แต่รู้แต่ว่าเขาบอกบ้านอินแปง
ครับ อืม
อืม
มันในทางเข้าไปมันไม่แม่นบ้านอินแปงนะมันเป็นที่บ้านมันหรอบ่เฮ้ย
อืม
ทางที่เขาแวะเข้าไปน่ะ
มันชื่ออะไรนะ ว่า
บ้านอะไรนะ
เหมือนทางไปโรงเรียนด้วยเนาะ
อืม
อะไรอย่างนี้แหละ มันเขียนว่าต้องต้องขยับไปอีกหน่อยนึงแต่อันเนี้ยมันก็ทะลุอยู่แต่มันต้องได้อ้อมนี่ก็เลยอ่ะก็กลับไปทางเดิม
มีละเข้าไปฮะไปแยกนั้นน่ะมันตรงไปเลย
แม่น
มันเป็นเข้าไป เข้าซอยนั้นน่ะจ้างเข้าเราเราไปโค้ง
ฮะขนาดเคยเคยไปอยู่กันยัง
อยู่
ยังถือบ่แม่นอยู่ว่ะ
เออเขาบอกว่าสุดซอยไปเลยเด้อ
อืม
สุดซอยแล้วเดี๋ยวถามไหม
สุดซอยแล้วถามใหม่อีกเอาอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เอาจริงๆนะ เอฟ ซี พูดเลยก็ขำนะจริงๆวันนี้แบบ คือ ถ้าไม่มีใครรู้ก็จะคงจะ
ยังไม่เคย
อะไรลายกลาง
อ๋อ
โทรด่วน
ตามมนมวยทำไมไม่รายการเข้ามา
เออไม่เป็นไร ขับมอไซค์เลยเด้ไปก็ พอดีโอ๊ยป้าติดลงดอกไม้ก็เลยว่าเอามอไซค์ไปเลยอย่างงี้ก็เลยเออได้
อันอันนี้มันจะเดินแจ้งเนี่ย คักเลยเนาะ
เออ
เรารู้
เออทุ่งนา
อ๋อ เนาะแบบโหแต่บรรยากาศนะโอ
บรรยากาศดี
อย่างยามหนาวเนี่ยเข้าไปพักเด้อ
้ยสุดยอดเลยอืม
โอ้
จริงไหม
ลมว้อยว้อยเฮ้ม
เห็น <laughs> ดังไฟ
เขาเหลืองเนาะ
เนาะเขาเหลืองๆนะโอ
ดังไฟฝีเลย
อืม
้
ดังไฟฝีส้มใจ
เราเราไม่มีข้าวไม่เป็นไรเนาะเราไม่ทำนาแต่ดูบริเวณรอบข้างนะอ๋อหนอปะพี
อืม
อืม
เขามันเป็นท้องทุ่งสีเหลืองนะโอ้ย
เนี่ย
เอาคุณนาทีเนาะบอสเราก็ยังจมเลยว่าโอ้
อืม
อยากมาอยู่แบบนี้เด้ว่า แต่มันไกลเมือง
เนี่ย
น้องเขาโรงเรียนเด้อะไรอย่างงี้นะ
เนี่ย เป็นข้าวโตคนเดียวใครบ่เนาะ
อืม แต่ก็ไม่ว่านะมันก็ แต่มันก็ขับรถหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ดีอยู่เป็นละกัน
อืม
แต่ว่าแถวหนองห้าวก็ดีอยู่
อืม
แต่แนวมัน ได้ YouTube หลายคือกัน
อืม
ถ้าไปเอฟผู้เดียวห้าวพัด มันไม่ได้ผู้คุยแล้ว
อืม
อ่า
ยานอยู่ได้ตอนยามกลางคืน
แต่เก่าน่ะเกี่ยวเข้าไปนอนมัดเข้าเนาะเว้นเนาะ
เออ
แม่น
เอาแห้งเดียวละสามสี่พี่น้องก็ได้ไปแหละมันเกี่ยวเข้าทำเออนอนแล้วไปแห้งเดียวเนาะวันนี้ก็มัด
จ้า อืม
เออ
ทุกวันนี้ก็ไปนอนมัดล่ะ
อืม
แม่น
นะ
สบายแค่เนาะ <laughs> คิดเบิ่งโมนนั่นแหล้ว
อืม โมนนะ
หาไม่ได้แหละอายตอนนี้
แต่เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
มันสมัยขึ้นมักง่ายขึ้นเบิกอ่ะ
เออ เนี่ย
อืม อ่ะ
มันเร่งมันเร่งรีบ
อืม
มันงานเต็ก
อืม
มา
เดี๋ยวก็ได้เฮ็ดงานอันนั้นงานนี้อืม
มันเบิกกันหลายเวทเนาะ
มา
หลายเวทหลายงานแล้วชีวิตทำงานพอ
มันก็เยอะสะดวกสบายนี่แหล้ว
อืม
มา
มัน คืองานเร็วอ่ะ
อืม
แต่ก่อนมันเพิ่งเกี่ยวเขามันก็เอาคนเกี่ยว เดี๋ยวนี้เอารถเกี่ยว
อืม
เออ
หน้าดำก็รถเกี่ยวมือนี่ว่าไงอะ
ต่อไปว่าอย่างนั้นจะใหม่พัด ได้รถอัน ดำหน้าไป
เนี่ย
เอ้าเห็นหมดนี้น่ะเขาใช้รถยอดทั้งหลายเลยได้เดี๋ยวนี้โนบิน
แต่จริงๆมันมีนะ อืม
เนี่ย
ลุงแอม
แต่ว่า
ที่ว่า อันนั้นก็ยังใส่ยอดปีนี้นะ
อืมยอดเลย
ถ้าปีนี้เรายอด
นายยอดเหล่างามเลย
แต่เรายอดหับถึงจังหวะแหละงามเขาว่าแบบนี้น่ะ
อืม
งามแล้วครับ
คือเดี๋ยวเขาดังนะ
แม้ครับมันได้นำมาอันนั้นเด้ปานไว้น่ะ
อืม
อืม
ยาก็ตายบัดนี้
เหมือนยามไม่หก
อืม
อืม
เห็นเฮาขังน้ำไว้ท่านน่ะได้
อืม
โอ้ยปีนี้น่ะเกี่ยวเป็นเกี่ยวแต่ไม่ต้องห่วงรถเกี่ยว
อืม
อืม
อ่า
มันละที่อยู่
เกี่ยวน่ะไม่ยากเราดำได้แล้วก็เขารถเกี่ยวเอา
อืม
แม่
นะ ก็คือว่าเขา
ค่อยปีการเนี่ยเขาก็เอารถเกี่ยวอะไรลุงหว่างเหรอ บ้าง
โอเคไหม
สองปีแล้วว่าเขาเกี่ยว
อืม
ค่อยจะเราค่อยเราก็ว่าโอเคฮะเขานะคะว่า เข้าเอสเสร็จแต่เข้าค่อยน่ะก็ย่าเริ่มมันไหวค่อยเอ็ดเอา
อืม
เพราะว่าเขาเกี่ยวมือน่ะนายจะไปมัด
เออ
อืม
ไปมัดนายจะไปหน
ขนเสร็จทำอะไร
แม่น
พัดเห็นผู้เดียวเขาก็ต้องได้จ้างปัดไปจ้างปั้นอีเธอนึงอีบัดนี้น่ะ
ปั่น อืม
แม่น
อันนี้บัดเขาเป็นเม็ดมันเขาไปตากเอา
ทานเอาตะเนาะ
มันจะรุดก็ยังมันดอกค่อยบ่
เห็นได้ได้ล้านตะให้คักเนาะ
น้อยไปตากโรงเรียนมาแล้ว
อืม มีลานนะเพราะ
อืม
มีแบบว่าแบบว่าเขาตั้งเอบัดนี้แหละมุงหลังคาไว้บัดนี้เนาะคือเราละคัก
เพลอเฮา โอ้ ลงเรือนเลยเนาะนั่นนะ
นะลงเรือนตะเสื้อ
อืม
อืม
เฮ้ยมันตามีเหิงดอกชงมือ
สังกะสีใส่อะ
แดดๆนี่น่ะ
แม่นยัน
เอาแต่เก้านะแต่เก้าเขาเว้าอยู่ไดเขาจมว่าโอ้ยไม่แห้งไม่แห้ง มาลาอยู่ได
แห้ง
แหเห็นเฮาตะแดด
เออ
เฮาต้อง แม่นแล้วเขาตะอยู่ในตารางนะมันก็มีแห้งเว้น
อืม
น่ะเออ
มันชื้นมันมันความว่าไงกระแสงมันมีพ่อเด้
อืม
อืม
เนาะทอลมพัดนะมันมีแห้งตลอดได้
ครับเห็นเฮาเห็นเฮาตะหนานะเฮาต้องไปปีนอยู่
อืมแม่น
อืมบอก
ตลอด
นะ
อืม
แล้วเราซื้อร้านเพิ่มอยู่ปีนี้
อืมซื้อหยังเพิ่ม
ไก่แล้วก็ยืมร้านเดียวตะลุดตุดนะ
อืม
มันตะเฮาต้องใช้ปึงเด้
เพิ่มอีกอันหนึ่ง เพิ่มอีกอันหนึ่ง พันกว่าบาท
โอ
อื้ ม
พอดี อีกล้านหนึ่งพอดี
ล้านก็ยังมีพ่ออยู่ปีกายนี่ใช้สามล้านเลย
ตัง ค่ะ
ใช้ล้านไปเอแน่ใช้ล้าน ปกิ๊กแน่ของเจ้าในสามล้าน มีเพราะว่าเฮาละเอ็ดหนาไม่ได้เด้เห็นหนาแล้วมันนั่นแห้งเนาะ
ใช่
อืม
มันต้องเอ็ดบางๆนะเตี๋ย
แม่นโอ้ย
อืม
อืมข้าวกับ
เออลงค่อยๆเลยเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูให้
นะ ก็ พอดีนะ
อันนี้อ่ะ มื้อเย็น
เสร็จแล้วเนาะ ก็หลายๆอย่างลงคลิปลงไลฟ์ก็พามากินข้าวนะคะกับพี่หว่างนะเรา
อืม ครับผม
ส่วนน้องตองวันนี้ก็ไปกินกับเพื่อนๆกับน้องพลอยนะคะวันนี้
นั่งกินข้าวด้วยกัน ส่วนสาวๆของเรา
อ่า <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
สาวๆก็ไปกับสาว
ใช่สาวๆนะ
<laughs>
ส่วน
สว
สวก็
ๆสว
อ่า
กินข้าวอยู่บ้าน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงให้ลุงหว่างนะคะ